เม้นโคตรแรงกามิน อ่วมเจอแซะหลอกเก่ง หอบเงินกลับเกาหลี เปิดประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนให้ความสนใจ ติดตามอีกหนึ่งประเด็นสำหรับเรื่องราวดราม่าของคู่จิ้นสุดปังแน็กชาลีและกามิน ล่าสุดดูเหมือนหลายคนจะใจสลาย หลังหนุ่มแน็กออกมาประกาศแยกและไม่สนใจกามินอีก และไม่ยอมรับผิดแทน เป็นคนถูกด่าก่อนอีกแล้วทำเอาหลายคนที่รักคู่นี้พากันคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวกามิน และต่อว่าเธออีกด้วย โดยหลายคนพากันต่อว่าเธออย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นหลอกไปได้กี่ล้านครับ ถ้าไม่มีชาลีใครจะรู้จักคุณคะ ยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์หลอกกันทั้งบริษัท เอาจริงๆดูเขาไม่เดือดร้อนอะไรเลย ลอยตัวเหนือดราม่าทุกครั้ง ไม่ทุกข์ ไม่เศร้า ร่าเริง ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา อย่าสนใจพวกไม่หวังดี รักกามินกลับไทยเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง สู้ๆนะคะ นางวันทองโกยไปเยอะสตอจริงๆ เป็นต้น หลังจากมีการโพสต์ไปหลายคนก็พากันมาดูเรื่องราวดังกล่าวว่าจะจบลงตรงที่ไหนค่ะ